ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย ดูครับ เนี่ยหัวน้ำยังไม่ปิดตานะ ตัวอ่อนกำลังจะเต็มนะ สวยนะครับ ทำหลุดมือนะครับ ถือว่ามันสวยมากนะครับ ก่อนนะดูครับโอ้โห ผมทำหลุดมือนะ แตกไปนิดนึงนะครับ ร่วง <laughs> ร่วงอีกแล้วครับโอ้ยมันรกนะผมเย็บสองมือนะไม่ได้จับนะร่วงเลยครับโอ้ย นี่ฮะ ยาวๆแตกแล้วดูครับ แตกทุกรังเลยนะฮะ ขาวจริงๆนะดูครับโอ้โห อย่างเนียนครับ หลังจากเดินมาพักใหญ่นะเจอมิ้มแล้วครับ อยู่ในนี้ครับ ไกลๆนู่นเลยครับผม นี่ฮะ ต้องมุดนะครับผม มุดมุดมุด มิ้มเขาจะชอบอยู่อย่างนี้นะครับผม โอ้โห น้ำป่องเลยนะครับ ดู มดแดง โอ้ดูครับมดแดง โอ้ยโคตรน่าเบื่อเลยครับแบบนี้ โอ้ย โอ้ย โคตรเซ็งเลยฮะ มีมดนะครับ โอ้น้ำโอเคอยู่ครับ โคตรน่าเบื่อมดเลยครับโอ้ยเยอะแยะเลยครับดูครับมีแต่รังมดนะฮะ โอ้แล้วผมจะตัดยังไง เฮ้ย โอเคเดี๋ยวหาวิธี ยังไงก็โดนกัดอยู่ดีนะครับ กว่าจะเอาลงมาได้เลย โอ้ยมด โอ้ย มดนะ ดูครับ โอ้ย ทรมานมากเป็นอะไรที่ทรมานสุดๆครับมีมดนี่ครับผม มดเยอะมากนะ เข้ามีหมดนะ <laughs> มุดนะ กัด ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้ยแขวนไม่ไหวนะ เดี๋ยวขอหมดนะ ไม่ไหวนะมดเยอะเลยนะ โอ้ย ดูฮะ โอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับ ครับผมก็มุดมาเจออีกรังหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะชัดนะ ดูครับผม รังไม่ใหญ่มากนะครับ แต่หัวน้ำโอเคนะครับ ก็รังนี้ โอ้โหน่าจะอ่อนนะ ตัวอ่อนกำลังสร้างครับน่าจะยังไม่เต็มนะ เดี๋ยวผม น่าจะขอหมดนะ นี่ครับรังอ่อนๆเลยนะครับ ดูครับ เนี่ยหัวน้ำยังไม่ปิดตานะ ตัวอ่อนกำลังจะเต็มนะ นี่คือผมตัดไปแล้วข้างหนึ่งนะครับเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ สวยๆครับอย่างนี้ผมขอหมดนะครับ มันรังไม่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ ตัวอ่อนสวยสวยเลยนะ โอเคครับตัดอีกข้างหนึ่งนะครับ หลุดมือนะโอ้ยเสียดายฮะ สวยนะครับ ทำหลุดมือนะครับ ดูว่ามันสวยมากนะครับ ว้าว ก่อนนะดูครับโอ้โห ผมทำหลุดมือนะ แตกไปนิดนึงนะครับ โอ้ เฮ้ยมันรกนะครับหลุดมือเลยนะครับผม โอเค ขอหมดนะ สวยมาก ร้อน เหงื่อท่วมตัวเลยครับ โอ้ยไม่รู้จะไปได้จักกี่น้ำนะครับไปครับลุยต่อ ครับผมก็มาถึงไฮไลท์ของวันนะ หลังใหญ่เลยนะครับผม นี่ฮะโอ้โห โอเคเดี๋ยว ดูครับมันรกนะฮะ เดี๋ยวหาทางเข้าไปข้างล่างนะตรงนั้นนะฮะใต้รังนะครับผม โอ้ มุดเข้ามานะครับดูครับ โอ้รกมากนะฮะ น้ำก็เยอะนะฮะ นี่ฮะรังผึ้งครับผม ดูปีก ใหญ่มาก โอ้โห นี่แหละครับที่ผมตามหานะ แก่นะครับแต่หัวน้ำผมยังไม่เห็นนะ ดูครับปีกสองข้างนะ โอ้ยผมไม่ถึงนะ โอ้ย น่าจะได้ปีนนะ ต้องกลับออกไปปีนนะ โอ้โห ผมนึกว่ามันถึงนะครับเข้ามาลกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว หาทางขึ้นนะครับโอ้โหครับ แตก ร่วง <laughs> ร่วงอีกแล้วครับโอ้ยมันรกนะผมแงบสองมือนะฮะไม่ได้จับนะร่วงเลยครับโอ้ย ดูฮะก้อนใหญ่มาก แตกเลย โอ้ย ทำไมมันเป็นอะไรวันนี้ อุตส่าห์ผมค่อยๆทำนะมันดูฮะกิ่งมันใหญ่นะ ผมแงบ มือเดียวมันไม่ขาดนะแงบสองมือ เรียบร้อยเลยครับโอ้ย หมดกันนะครับ โอ้ย โอเคครับ ไปต่อครับผม ก็มาเจออีกรังหนึ่งนะครับเป็นรังที่4นะครับ ตกอีกแล้วครับผมโอ้ย นี่ฮะอยู่รกๆเลยนะฮะ นู่นนะ แต่ยังดีนะครับที่น่าจะไม่ได้ปีนนะ ดู รกๆนะครับรกๆ โอ้ยทำไมอยู่กิ่งเล็กจัง เนี่ย ใหม่หรือเปล่า ทำไมเป็นทรงนี้อ๋อเป็นไม้สอดด้านล่างนะ โอเคมาดูกันนะ หัวน้ำยาวครับ รังยาวๆนะ มดอีกแล้วดูฮะมดเยอะเลยฮะ โอ้ยเบื่อมดจริงๆ โอ้ย ดูกิ่งแบบนี้ฮะ ฉีกทุกรังเลยเนี่ย โอเคครับ โอ้ยแตกอีกแล้ว นี่ฮะ ยาวๆแตกแล้วดูครับ แตกทุกรังเลยนะฮะ เสียดายนะ มัน เหมือนมันกิ่งเล็กอะฮะดูครับ มันกิ่งเล็กนิดเดียวเองนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนจะค้ำกิ่งใหญ่นะฮะตรงนี้ฮะ ค้ำรังไว้เลยไม่นี่ฮะ เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะ เสียดายเหมือนกันนะมันแตกนะครับผม โอ้ย จับมาไว้นะฉีกนะครับ ก็โอเคครับผม ครับผมขากลับนะฮะ เจออีกรังหนึ่งนะครับแต่ น้ำเล็บเยียวนะครับ น้ำบักเล็บแมวนะครับผมเต็มเลยครับผมนู่นนะ โอ้ย น่าจะรังขาวโจ้เลยนะครับทรงนี้นะ โอเค ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่า ลองดูครับผม ดูฮะ ขาวจริงๆนะดูครับโอ้โห อย่างเนียนครับ ดีนะครับที่ผมเอาลงมาได้นะเกือบตัดไม่ได้ผมดึงนะครับดึง ดีที่ไม่แตกนะครับ แตกทุกรังเลยนะครับ ดูครับ ถอดกลางนิดนึงนะ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ ดูครับ แจ๋วนะครับ เยี่ยมครับแบบนี้ ก็5รังนะครับน่าจะ วันนี้น่าจะได้แค่นี้นะครับ ผมไม่มีรังต่อไปแล้วนะครับใกล้จะถึงรถแล้วนะครับผมเย็นแล้วนะฮะ เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่นะ พร้อมจำหน่ายนะครับ ผมห่อไว้เลยนะครับผม ก็ผมไม่ส่งนะครับมิ้ม ไม่ส่งนะครับขนาดผึ้งหลวงผมยังไม่มีส่งเลยนะครับมิ้มผมกลัวมันเสียหายนะฮะผมไม่ส่งนะครับ ผมขาย อยู่ที่หน้าร้านผมนะครับที่ ตลาดวารินเจริญศรีนะครับผมมีหน้าร้านอยู่นั่นนะครับผม มีก็ขายทุกวันนะครับถ้ามีนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีก็ขายอย่างอื่นนะครับผมก็มีหลายอย่างนะครับของป่าหลายๆอย่างนะครับผม ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ